ยำสมุนไพรค่ะ มะม่วงหิมพานต์ ไส้กรอกอีสาน อบ ข้าวเหนียวค่ะ sticky rice lemongrass ตะไคร้ค่ะ หั่นตะไคร้ค่ะ lemongrass มะนาว lime Young ginger ขิงอ่อนค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ มะเขือเทศ tomato
มะเขือเทศ Tomato
กระเทียมตำค่ะ
Garlic
อีสาน sausage ไส้กรอกอีสานค่ะ
ผงลาบ
ผงลาบ ค่ะ
Water hot hot water
น้ำร้อนค่ะ hot water
เอ๊ะ
กินข้าวเหนียวกับ อืม It is so delicious.
อืม
โอ้ อร่อยมากค่ะ Yummy yummy.
Yummy.
ข้าวเหนียวจิ้ม
อืม
ยำสมุนไพร
อืม